แดดมากค่ะ สบายดีเด้อพี่น้องจ๋าสบายดีเบิดสู่ขู่สู่คนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่สองบ่าวแป๊บสวรรค์คือเก่าเด้อพี่น้องสบายดีตอนบ่ายๆเนาะเดี๋ยวมื้อนี้สิพามาเบิ่งเด็กๆไถนาค่ะมื้อนี้เพิ่นไถนาหูดของเจ้าของเนาะซีมอนกับฟอนไซพากันอยู่พุ่นเด้ อึกกระถึกอยู่พี่น้อง เปลี่ยนพ่อได้เก่งนะจ๊ะนายสิอวยส่งไอ้น้อง ห้ามแน่กับบ่เป็นหยัง แต่มันก็สิไถง่ายอยู่เด่นบ่มีน้ำคือตอนสวรรค์ไถนะ นี่อันนี้คือพรไซซีมอนฮักกะ เปลี่ยนไปเมื่อกี้นี่ แสดงว่าพากันเฮ็ดมันห้ามจังพากันหมุนติวๆอยู่หันเด้ ไปจังได้เมื่อยบ่ <laughs> เมื่อยว่าซั่นนี่ อันนี้ซีมอน เก่งเว้ยไถนาเปลี่ยนพ่อได้เลยปีนี้ อู้พรไซ ใส่กระทึกอยู่พี่ แม่นบ่ <laughs> เก่งนะเนี่ย บ่พากันใส่เสื้อแขนยาวเลยลูก โอ้ไทยของแล้ว อ๋อพากันเฮ็ดมันห้ามแล้วนี่เนาะ มันสิแล้ว <laughs>
โอ้ยก็ไกลเป็นเดิน
ซีมอนไทยนาห้ามสาห้ามใส่ <laughs> เก่งเว้ย เรียบร้อยโอ้ยให้หน้ากายให้บ่ยาวๆหนึ่งพี่น้อง อืม ไถ เก่งเว้ย ชั้นหนึ่งสองไอ้น้องอึกกระทึกอยู่ได้ยินเสียงจอแจจอแจอยู่เนาะเพราะว่าสวรรค์ฮากะมาแต่อัน ไปซื้อเครื่อง วันนี้มีเลี้ยงเด็กหน่อยจ้าเลี้ยงเด็กๆค่ะเนาะ อันนี้คือหน้าไก่กันกับหน้าเขาไปแหละเนาะเพิ่นกำลังลกกาอยู่พี่น้องเห็นบ่ มื้อเช้านี่แม่สวรรค์ก็มาลกเลยนี่ ลกกาสิดำนาแล้วพรุ่งนี้จ้าเนาะ หน้าติดกันเลยลงคนละซอย กำลังถ่ายอยู่ทางหลุม แสดงว่ามื้ออื่นเขาอาจสิจ้างคนดำนาเนาะ แต่ว่าเฮาบ่ได้มาดอก เพราะว่ามื้ออื่นเฮาสิลงไปงานศพป้าน้องทำเนาะ เขาเจ้า เอาลงมื้ออื่น แดดแดดจังซี่ มีแต่สิเป็นลมเท่านั้นแล้ว เก่งเอาลงให้ใหม่ก็ได้ โอ้บักฮัม <laughs> พรชัย <laughs> ก็แม่นมันดีดค้างเจ้า
คือไปตั้งไงได้
บาดมันขึ้นคันน้าผัดปลาเขามันเลย ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากกูบักฮัมก็แม่นมันต่ำแขวพนนี้
มันคือมันบ่คือตามเบี้ยเสียมันคือตามขนาดมันคือมันต้องมันกระดิ่งแล้ววะ
อืม
เจ้ามันเดี๋ยวมันขนาด แล้วถ้าจะคือ
บ่ได้ยิน ใส่เลขหนึ่งบักคำ พายอู้ไทยนาใส่เลขสองนะนี่สมาเลิศแท้ ป้าดคือคณะบางทีนี่นะ ทำไมมันเอาแขวออก สำบายพูนพอเศร้าเมื่อยอยู่ห่มพูค่ะเนาะเปลี่ยนกัน เออเออเกียร์รถอันนี้เลยฉันสิใส่เธอใส่เป็นใช่ไหมรถเพิ่นมันเป็นเกียร์แบบสี่เกียร์เดี๋ยวมันเลยใส่แบบสี่เนาะ ในใส่มันคือบ่เข่าแท้ ตัวเห็นยังเคยบังกิน <laughs> เจ้าผัดไปป้าเขามันก็มันพงโดนกับมันมันต่ำข้างจากกระต่ายไปน้ำเด้ โอ้เล็กหนึ่งมันก็สิประมาณนี้แหละซ้ำสวรรค์ไทยเลย นะ ใหญ่เป็นผู้บ่าวเบิดแล้วหาอยู่หากินกะดูไปคักแท้เนาะ สมกับได้รางวัลเลยว่าสัตว์เอามี เอฟ ซี เมนมา <laughs> สมควรได้รางวัลแล้วว่าสัน เด็กขยันแห่งปี ไปหากินก็ว่าแต่ส่วนลางเทื่อเขาก็ส่วนเฮาเด้ว่าแต่เฮาบ่ส่วนเนาะลางเทื่อเขาก็ส่วนไปหันไปนี่เรื่องหาแนวกินน่ะ อยู่ง่ายกินง่ายแบบเฮ็ดได้เบิดเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่าง เนาะ คือดีแฮง บางคนน่ะใหญ่กว่าเขาก็ยังบ่ทันบ่ทันรู้จักอิหยังก็มีเด้พี่น้องเนาะ อายุหลายซื่อๆใหญ่ญ้อนกินข้าวเฒ่าญ้อนหลายปีก็มีแบบบ่ได้เฮ็ดเวียกบ่ได้เฮ็ดหยังเลยเนาะ อันนั้นก็ บ่ได้ดีปานใดดอก <laughs> ขนาดส่ำนี้ก็ยังรู้จักซอยเวียกพ่อแม่แล้วเนาะ ก็ถือว่าโอเคแล้วสิเอาส่ำใด เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนะเจแล่ สีมอนพรใจนี่นะ เป็นให้ทุกอย่างเลย <laughs> ทั้งหากินทั้งหาเงินทั้งไถนาจ้า มีลูกชายขับคูณมันก็ดีจังซี่แหละเนาะ คันมีลูกชายเทวดาก็ว่าไปอย่าง <laughs> โอ้ แดดยามมื้อแลงขนาดตอนนี้นะสี่โมงสี่ห้าโมงแลงนี่เด้ ก็ยังแดดจังป่างเลยค่ะนะ เดี๋ยวไปเบิ่งดูว่าเขาจะขุดอีหยังขุด ขุดอะไรมอน ขุดยังลุง
การทางไม้
โอ้ยำไทยแล้วมันยากนะ อู้บ่ธรรมดา โอ้
นั่งขึ้นบ่
สู้ๆนะมอน เดี๋ยวไทยได้แล้วมี ไปซื้อแนวกินมาไว้แล้วเนาะ ไถนาแล้วสิเลี้ยงสลอง <laughs> ของข่อยยังพันได้แล้วเถื่อ
โอ้ยไปเข้าใจ ไปเรื่อย
เก่งเว้ย หอดพี่ปิ่นมาเลยบังฮัม มอนยำออก
ครับข้อที่มอน
มันสิทับคอเจ้า <laughs>
ไปเรื่อย
โอ้พากันตัดหักใหม่พี่น้อง พูน เพราะว่ายามเขาไถนาน้ำสิไถยาก
ๆไปเรื่อยๆอีพ่อเอ้ย
อืมหันแหละมันสิสุดนะหันแล้วเถอะ มันก็ตายตัวแบบนี้
ไปเรื่อยๆ
ๆงาตัดหนึ่ง
ยกขึ้นโอเค ต่อค่ะ ต่อ <laughs> มันไปแล้ว พ่อก็คือแบบปล่อยเลยได้พี่น้องเนาะ ให้เขาเฮ็ดเองแต่ก็คอยเบิ่งอยู่แบบซี่ตลอด เขายังสิได้เป็นนางสิไปเวียนไถในนี่เพราะว่าในนี่มันเป็นต่อ เอ้า เก่งเว้ย ไถอ้อมต่อก็ได้ ขนาดซ้อนผู้เฮียนไถมาสองสามปีนะเนาะ
อ้าวโธ่
เป็นอะไร
แล้วมันยาวโคตรโคตร
<laughs> แน่เอาโค้งอะไรไหม เมื่อยปะ เมื่อยปะมาสิเปลี่ยน <laughs> มามาชัดโอเค
ไถมาเรื่อยๆ ไถอยู่หั่นแหละ
นี่แหละฉันก็ญาติจริงกัน
โอ้ย มาฮอดนี่ก็โยกขึ้นกว่า
อะไร
มาฮอดพี่เจ้าก็โยกขึ้นกว่า มาฮอดพี่มาฮอดใกล้สิฮอดต่อจังโยกขึ้น
ฮอดยัง
โยกขึ้น โอเค โง่เข้ามา
ไม่นะฉันไปเลยนะฉันไม่ไถอีกนะ
มันมีต่อให้เนาะ
เป็นคือกันเบิดมาหากัน
ไทยก็ ไทยก็บ่กิน ท่านเจ้ากวิทไปเลยแล้วจังโง่เข้ามา
ไปนาห้ามเบิดทุกคน
มัน มันซิ่งเด้อรถคันนี่นะ มันซิ่งไปข้างเดียว อือ
ต้องได้กลับตลอดเลยว่ะ
ฮอดบ่กินแล้ว ฉะนั้นมันก็สิเป็นทางงูแหละ ไถเอาคันหน้าอีปลีซะเด้อ
ต่อมันหลายปานนั้น
ยกเลย โอเค <laughs> ไถจุดออกนอก มันไม่กินแล้ว มันออกมาพี่แล้ว
เลี้ยวแล้วบัดเลี้ยวให้นี่สิไทยหอดสามคนอยู่เลยพี่น้อง
<laughs>
สิให้ซิมอนมาไถพอก
ให้หนึ่งไทยเขาเช้าคน ไอชิมอนเปลี่ยน ระวังเขาก็กุ้งใช่ไหมชิมอนเปลี่ยนนะ
เบิ่งสิคะให้หนึ่งไทยขอสามคนพูดจากแล้วพี่น้อง ถ้าก็เห็นซิมอนไทยเป็นไทยเธอเป็นแล้วเธอเธออีกนั่น
อืม
ให้เดียวให้สุดท้ายบ่เนี่ย
อืมอืม
ให้มัสยา
แล้วให้นั่นให้นั่นจนค่ำบุแหละ
เอา ถามว่าให้สุดท้ายบ่เออพอละ
บ่พี่ โอ้ยจนเขาสีดำแล้วเฮายังห้องกันได้หุ่น
เอ๋ยสุพรรณไทยหุ่นยังทันได้แล้วสับ
อืม
อันไทยนะ มีต้นไม้นะยากพี่น้อง นางยังบ่เคยไทยให้ที่มีต้นไม้นะไกลๆก็มีแต่ให้พ่อเนาะมีต่อคือกันส่วนไรนาสวัสดิ์ลงไปเท่านั้นนะบ่ค่อยมีต้นไม้
บ่มีต้นไม้
ไม่มีเลยค่ะ ดำหน้าแดดอยากตายก็บ่ได้สด
งานระบ่ซีกับงานซุมเฮาน่ะต่อหลายกว่า
อืมมันต้นไม้คนดู เหนื่อยนะนี่ มาใส่พลังงานค่ะไขมันมันละลายเนาะเดี๋ยวไทยได้แล้วมาอีกไทยสองไทยจังขึ้นเมื่อเพราะว่าเอ้ยซื้ออันลูกศิลกับปลาหมึกมาปิ้ง นางลิน
ได้ เดี๋ยวก่อนก่อน
เฮ็ดยัง
ก่อน
ออกเก็บออก
ระวังต่ำมันนะเด้อ เอาเปลี่ยนพอมาเปลี่ยน สิต่ำต้นไม้ เปลี่ยนสี่คนพุ่นจังแล้วนะ
เดี๋ยวค่ะเอ้ยแจงจะออกมาจากอัน ไปเฮ็ดเดี๋ยวเอ้ยสิเอิ้น
เออ
นางปิ้งอยู่เดินเย็นๆแต่กี้ว่าเสียมาสู่ปิ้งอยู่พี่แล้วซุมเจ้าไทยนะ
อืม
อ่ะค่ะให้นี่ทำสถิติไปสี่คนค่ะไทย
สี่คน
<laughs> อ่ะไปกินน้ำบอกเลยจำให้
พ่อเราใส่แกะแกะ ต้องมาแล้ว พ่อเราใส่แกะต้องมันกด
ว้าว เราเห็นหน้ามาจากปีแล้วเจ้า
ได้ยาก
<laughs> นี่ โอ้ยใส่เหล็กซองมากับแบบแห้งๆก็ดีเลยพี่น้องก่อนกี่ไทยมันลมบัวๆไปเลยผู้ อย่างเลิศ คันเท้าในเขาต้นไม้บาทเดียวเลยนะฮะนะ
ในงานเลยมันบ่ดี
ยันแต่ย่ามมันกำเลี้ยวแล้วมันเสียนยันมือดีดใส่ต้นไม้นะเนาะ อันนั้นแหละที่ยันแห้ง
ก่อน เคยเป็น
เอ้ยก็เคยแล้วก็เคยไทยได้กับไอ้แป๊บเจ้านะอยู่บนต้นคอเด้มันขึ้นทันมันขึ้นคันหน้าตะกี้เห็นคือพอดไส้นี่แล้ว ปลาเขามาเลยลูกพงดงโลด สุดท้ายแล้วเลี้ยวย้อนลุงสิเลอพี่น้อง <laughs> สาวเบอร์น้องไทยนานะพากันเปลี่ยนกัน <laughs> โอ้
ยังบ่แล้ว
โอ้ยสามคนเปลี่ยนกันหมดแล้วแล้วย้อนคนที่สี่ค่ะ
เดี๋ยวไทยอ้อมต้นไม้ยังได้
นี่ขั้นเท้านะมือบ่ได้พาเด้อค่ะสิไปนำเขารถเลย
เดี๋ยว
มือแตกเลยได้ตับมันนั่นนะ
แต่ว่ามือเขายังแตกเจ็บหน่อย
เอาจะเห็น มัน <laughs> มอน อย่าเห็นกายกับแพ้
เจ็บเจ็บตับไหม
เนี่ยเป็นบ้าหมดแล้ว <laughs> สิมอน พี่น้องกับกล้องมาเลยเห็นกล้องสวรรค์เป็นกล้องสดแบบสดแห้งเห็นบ่นี่นะซิวหรือว่าหูคุมคนนะไม่เห็นคู่อันเลยซุปเปอร์เฮาคือดำแท้ซุปเปอร์
ดำมาก
โหตกใจตัวเองมากเลย เดี๋ยวท้ายหน้าอีกให้สองให้กับพากันเมื่อแหละเนาะแต่ว่าสวรรค์สิเมื่อ ซอยปลาหมึกไว้ถาซุมเพิ่นแล้วก็สิเสียบใส่ไม้ไว้เนาะเพราะว่าสวรรค์ซื้อปลาหมึกกับลูกชิ้นมาว่ามาปิ้งสู่เด็กๆกินมื้อแลงเนาะนั่งลินดิน ปิ้งกินเล่นๆเดี๋ยววันอืมฮัลโหลพี่น้องจ้ามาฮอดนี้สิขออนุญาตลาก่อนเด้อเนาะขอบใจเบิดสุขุสุคนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้บ่าวแป๊บสวัสดีพี่น้อง บังคับเห็นนานนั่นลาแล้วสบายดีเด้อจ้าพอกันอีพีหน้าเด้อ
สบาย